ดูเพื่อนๆนะครับ มาดูกิมซุงหน้าแล้ง กำลังพยายามเอาน้ำใส่นะครับให้ชุ่มชื่น ให้มีน้ำตลอด ก็ยังเป็นหน่ออยู่ครับ จริงๆแล้วมันเพิ่งจะขึ้นนะครับ ผมยังไม่เอาน้ำหน่อนี้น่าจะปล่อยให้เขาเป็นต้นก่อน นะครับมีสัก2ต้นนะก็ตัด นะครับหลังจากนั้นค่อยเอาหน่อเขานะครับ ทำให้เปียกไปเลย มีต้นนั้นด้วยนะครับ ก่อนนั้นนะครับ กิมซุงกิมซุง นะทำให้มันชุ่มตลอดแล้วก็เอาปุ๋ยมาใส่นะครับ ปุ๋ยชีวภาพผักเน่าแล้วนี่แหละครับผม มาดูอีกกอ นะครับ เนี่ยต้นแข็งแรงแล้วนะครับ ผมก็ปล่อยขึ้นไปได้ประมาณ3 เมตรนะครับผมก็ตัด นะครับก็ให้เขาแตกใบ ทีนี้ก็มาดูแลเรื่อง ความชุ่มนะครับ เนี่ยออกมาแล้ว นี่ครับเพื่อนๆเห็นไหม เห็นไหม หน่อใหญ่ด้วยนะครับ กอนี้นะครับ ได้กินหลายหน่อแล้วนะครับ <laughs> อันนี้ก็พยายามจะออก <laughs> อันนั้นหน่อใหญ่ ครับเดี๋ยวมีอีกนะครับอันนี้ผมเพาะ ต้นดาวเรืองไว้นะครับจะไปปลูกนะครับผม ประดับประดาหน้าบ้านแล้วก็เอาดอกไว้บูชาพระนะครับ นี่เพื่อนๆโอ้ ได้ความชุ่มตลอด โอเคครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูกิมซุงนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับการเกษตร พืชผัก เก็บกินได้นะครับผมในบ้านตัวเองนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ฝากช่องคนริมโขง Channel ด้วยครับสวัสดีครับ